Survival เย้ ก๊อกสิบเจ็ดโคตรชอบเลย นี่ นี่
ไม่ต้องดู
นี่ โอ้โห โคตรเท่ ดูเข้าไปใกล้ๆ โอ้โห ดู magazine
เนี่ยฐานละลักเรากันเป็นสัญลักษณ์ใหม่ฐานเทเบิล
ชิก this is a cap โบโบโบ โบ มีเหมือนกัน แต่เป็นปืน โอเค คราวนี้เขาได้เหล็กมาสองเหล็กอีกรอบหนึ่ง
เราอยากจะพี่เลย
ตอนนี้เขากำลังเอาเหล็กไปเผานะ เราจะคราฟเก้ามม เรียบร้อยเก้ามมเพิ่มแล้ว อันเดียวแล้วเนี่ย ใครอยากมาบ้าเรียบร้อย แล้วก็เก็บ แล้วก็เทกลับคืน นี่
นะ
Fish and Steel
ครับ
โคตรเท่ Fish and Steel ปิ้งเรียบร้อย
เดี๋ยวมันมีประตูนี้ด้วยสองประตู เปิดมาหาโดนโจมตีแน่ๆแล้วตัวมันมีสองประตู
โอ้โห
แกตัวโคตรใหญ่อะ แกตัวแบบเอ็กเลยเหมาะสมจริงจัดเลยใช่ไหมป่ะ
เอายิงกลับเออหัวแตก
เนี่ย
เอาไปเลยอืม
เอาเลยเอาเลยเอาเลยลุมลุมลุม
อืม อืม อืมอืมเอ้าสมน้ำหน้าอ่ะไอ้นี่ยิงออกไอ้นี่ยิงออกมาได้ไง มันมีตัวออกมา
ไม่หยุดไม่อยู่อ่ะอย่างวิ่งเลย
ไอ้นี่อะไรเนี่ย อ้า รอบที่สองเริ่ม let's go let's go อันนี้อะไรเนี่ย มาทำไม เดี๋ยวจะครับ crafting table โอ้ยหยุดยิงได้แล้ว มันยิงอะไรบ่อยอย่างเนี้ย รอบที่สาม let's go อีกแล้วเหรอฟาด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 ตกลาวาไปซะตกลาวาไปตกไปเรียบร้อย แตกอ่ะอ่ะ อ่ะแตกจริง รอบที่สี่
ไอ้ที่งงที่สุดก็คือมันมีประตูสองประตูได้ไง
มันน่ามันน่าจะตกแล้ว เอออีกแล้วเหรอ แล้วก็ครับขวานเอ้ย ไอ รอบที่เท่าไหร่นะน่าจะเป็นรอบที่ห้า let's go มันหลายรอบเกิน
แก๊สตบเอ็กเลย แก๊สโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่เลย
อืม โคตรป้องโคตรแป้ง
เหมือนวิ่งใจแอนใจ
อ้า
ซอมบี้เลย
โอ้ยไอ้นี่คนดีปะเนี่ย โอ้ยจะตาย จะตายโอ้โหมันก็ยิงไอ้ตัว
ภูผาลาวามันย้อยเสร็จแล้วตรง นี้
โอ้ย รอบที่หก let's go นี่เขาจะกลับมาอีกรอบนึงนะแล้วก็ไหนลาวุธผา เนาะ ไอ้นี่มันสปอนอีกแล้ว มันไม่น่ารักเลยตัวเนี้ย โอ้ย มาดิ กลัวเหรอคิดว่ากลัวคิดว่ากลัว <laughs> รอบที่เจ็ด let's go เอ้ย what's up ขอจะฆ่าตัวนี้ให้ได้ภารกิจผาก่อนที่มันจะเป็นสิบรอบ ตัวนี้โคตรน่ารำคาญอุตส่าห์ทำ obby แล้วให้ตีมันแบบรัวๆดูมันวิ่งหนีดิมันกลัวเกิน มันก็วิ่งกลับมาโดยการพุ่งชน เราก็ขึ้นที่สูงมันก็ทำอะไรไม่ได้ดิ กากอยู่ฉันใจดีอยู่มามาอือหือ
ไปไหนไปไหน
อือหือ
ต้องตกเลย
เรียบร้อยได้แล้วเนื้อเนื้อหมู เอ็งก็หยุดได้แล้ว อือหืออือหือ รอบที่แปด
มันจะมีที่สปอนคิวเราดัดหน้า
อือ ไหน อืม
นั่นไง ละสอง
รอบที่เก้าแล้วเต็งจะจบละ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อือหือ ไม่ไหวแล้ว รอบที่เก้าอยู่ให้นะมันถึงหนึ่งชั่วโมง มันไม่มีอะไรเลยอ่ะหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงแล้วทุกคน หนึ่งชั่วโมงเราจะมาดวลดวลกับมันหนึ่งหนึ่งกับมันอือหืออือหือนี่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  ตกไปไม่แตกเอ็ง รอบที่สิบรอบสุดท้าย let's go เวลาไม่อยากให้มันมามันก็มานะไอ้แก๊สเนี่ยอย่า อย่ามาลุมผม ข้างนอกเป็นอะไรไม่รู้เอง ที่รู้ๆคือ แองละ เห็นไหมไปกัน
จบ
อืมจบกันทุกคน